ครับวันนี้จะมารีวิวการ modify ซี ที หนึ่งสองห้า step ที่ให้วิ่งได้ หนึ่งร้อย จี พี เอส ความเร็วนะครับ อันดับอันดับแรกเนี่ยผมไปเปลี่ยนอะไรมาบ้างนะ แคมนะครับ ตัวแคมเนี่ยไปเปลี่ยนมาก่อนนะ แล้วก็ตัวลิ้นเร่งนะครับ ลิ้นเร่งแล้วก็คอท่อก็เปลี่ยนนะครับ เพื่อให้อากาศมันเข้าได้ดีขึ้นนะ ในส่วนของตัว map เนี่ยผมก็ remap ใหม่ด้วยนะครับ แล้วก็มีในเรื่องของโซ่สเตอร์นะครับ โซ่สเตอร์นี่เป็น สี่สองศูนย์ อัตราทด สิบสาม สามเก้า นะครับ อ่า แล้วก็ท่อนะครับ ท่อเนี่ยเป็นท่อผ่าหมก ก็คือใช้ตัวชุดเดิมนี่แหละ แต่ว่าเราเดินคอท่อใหม่ อันนี้เป็นของ เอ่อ พี เอ็ม ซี อ้วนประชาชื่นนะครับ แต่พอดีมันเสียงดังไปผมก็เลยไปใส่จุกลดเสียงด้วยนะครับ มันก็จะเงียบลงหน่อยนึง แต่ก็อันนี้ให้ดูความเร็วปลายที่ทำได้นะครับ ก็คือ ร้อย จี พี เอส แต่พอดีเครื่องนี้มันวัดได้สูงสุดแค่ เก้าสิบเก้าจุดเก้า นะ นะครับ ก็แต่ว่าการเปลี่ยนสเตอร์หรือการทดสเตอร์ใหม่เนี่ย มันจะเพี้ยน มันจะเพี้ยนไปประมาณ สิบ ช่วงความเร็วปลายครับ ทำให้บางครั้งเนี่ย เอ บี เอส มันจะโชว์ มันจะกระพริบ เพราะว่าตัวเซ็นเซอร์ในการที่จับความเร็วอะครับ อ่า มันจะจับแถวเนี้ย แถวเฟืองสเตอร์หน้าเนี่ย มันก็เลยมีผลทำให้ อ่า ความสัมพันธ์ระหว่างความเร็วตรงนี้กับล้อเนี่ยมันไม่สัมพันธ์กัน เพราะว่าสเตอร์เราเปลี่ยนใช่ไหมครับ มันก็เลยมีผลทำให้ เอ บี เอส มันนึกว่าต้องทำงานหรือทำงานผิดพลาดอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ก็คือมันไม่ได้ส่งผลต่อระบบเบรกนะครับ ระบบเบรกยังใช้ได้ เพียงแค่ระบบป้องกันล้อล็อกทำงานไม่ได้เท่านั้น ก็คือเบรกแล้วล้อล็อกนั่นเอง แต่ว่าเราก็ยังกำเบรกได้เหมือนเดิมนะครับ โอเค ก็ลองดูนะครับ สเต็ปนี้ มีแคมนะครับ เรือลิ้นเร่ง คอท่อ remap สเตอร์นะครับ ก็ตัวท่อไอเสียเพื่อให้ทุกอย่างมันโล่งขึ้นนะ พอมันโล่งมันก็ได้เรื่องอัตราเร่ง แล้วก็ความร้อนสะสมน้อยลงครับ แต่เราก็ต้องจูนดีๆหน่อยให้มัน match กับท่อไอเสียเรานะครับ โอเคครับ แค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ